เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอเธอไม่ใช่คนที่ฝันแต่ความจำเป็นทำให้เราใกล้กันไม่รู้จะทำยังไงมองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตาตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบไปซึมไปแต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ ันนไหนลืมปิดประตูหัวใจซึ่งงั้นอยู่ก็มีแต่เธอมาปากับตัวในหัวใจอยู่ไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวันจากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใชากลายเป็นคำตอบหังใจฉันความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลยฉันนักเธอจัง ก็เพิ่งรู้หัวใจมันไม่แข็งแรงเอาจริงมันก็วันไวแค่เพิ่งไปนี้ก็รักเธอทั้งใจก็ได้แต่เลยตามเลยก่อนมองที่ไล่์ก็ไม่เคยถูกชะตาตลอดเวลารร้สึกไม่ชอบได้ซสมไปแต่พอวันนึงซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจซึ่งงานอยู่ก็มีแต่เธอมาปากับตัวในหัวใจอยู่ไม่รู้ทำไมทั้งคิดถึงเธอได้ทั้งวันจากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช้กลายเป็นคำตอบใจฉันความบุกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลยฉันรักเธอจัง